ล้าง
อ้าวอันตี
ใครจะมาช่วยเธอได้ やれやれだぜ。
มั่วแล้ว
เฮ้ยเพนเอาพี่เรียบร้อย
เอาอะไรอะใครบอกแหกอะครับใครนะใครบอกอะไรแหกนะ
อีกแล้วดูก็มีเค
มันเป็นคุยอะไรสัตว์
เจ็บประกันเจ็บประกันนะ
ต่อให้เป็นแพทได้มันก็เก่งมึงดู stack บวกยี่สิบแล้วนี่กูจะทำ stack บวกยี่สิบได้นะเหี้ยคุณพ่อคุณแม่แรงอะมึงดูดิ
เป็นออกระหว่างสวยป่ะ
แรงชิบหาย เฮียนี่ก็ได้เฮียนี่ก็ได้กูได้หมดอะตอนเนี้ย กูได้หมดกูได้หมดเฮียดูดีตีสองทีตายสองทีตาย
ได้หมดถ้าหมดตู้
ผู้ชำนาญ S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  R มึงเห็นเปล่า
พี่นอนป่าป่ะ
เออกูป่า
อะไรแบนเยเลนเฮ้ย
โหพี่เปิดไมค์ด้วยพี่
เดี๋ยวนี้เหรอ
อ้าวไม่เปิดไมค์เหรอ
ป่าเปล่า
พี่ไม่เปิดไหนพี่
เอาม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 าพวกหนังหมามา
อุ้ยพี่
สามสิบห้าดี
ป่าเปล่าพี่ป่า
นั่นแหละ
กี่
เปล่า
กูป่าไง
สาร โอเค
แบนเอลสูดิ
อะไรทีนี้
เฮ้ยคิกซี่เหรอ
สี่พี่
โอ้โหเฮียเพนว่ะ
โอ้ยเพน
เจอเพนเลย
มาเพน
เจอเพนต้องเจอซาคัม
やれやれだぜ。
ตาเกิด
เจอซาคัมเจอซาคัมเออ
สี่โซโล่นาน
ท่านผู้เจริญระวังนะครับ
พี่น้องฝากร้านนะครับโซโล่ไม่อ้อมมาว่ะ
มันไม่ตบตูนให้เลยนะเนี่ยตบตูนมันต้องสองพันเว้ยถ้าหนึ่งพันขึ้นไปจะได้ตบตูนนะครับ
อ่านั่นผู้เจริญบอกแล้วหนึ่ง
โปรโมชั่นนะหรือว่าโปรโมชั่นดาว เดี๋ยวต้องลดราคาแล้วช่วงนี้นะ ต้องลดราคาหน่อยโคโยตี้ไม่ทำงานแล้วตอนนี้เอาดิ
เพนเพนลงเพนลง
ตีตีตี เอาได้หมดอะ
เพนลงมาแล้ว
นี่ไง เอ้าโถ่
ระวังเพนระวังเพนด้วย
อะไรไอ้เพนมาเพนมา
มาแล้วเพนมาแล้ว
เนี่ยเพนแล้วเพนแล้ว
เพนไปเอาดิ โอ้โห
ห้าวิห้าวิ
เราไปสับโตโร่
โอ้โหสับโซ
เอาโตโร่เอาโตโร่เอาโตโร่ โตโร่โตโร่ได้
นี่อืม
โอ้โหลาตึงตึง
เอาเอามังกรมังกรตีเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
Hello there.
เฮ้ยเพนมาอีกแล้ว
โอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เอ้ยพี่นนท์โดน
อ้าว
ไอ้เหี้ยกด skill ผิด
โตโตโร่ไม่ออกล้างเหรอคิดดีเหรอถามจริง
คืนคิดดีอ้าวยืนนิ่งขอต่อหน่อย
เฮ้ยโตโร่ถามจริงไม่ออกล้างเหรอเฮ้ยถามจริง
มึงก็เอาเลย
มึงนี่มึงดูถูกดูถูกมากเลยเนี่ย
มึงดึงไม่โดนหรือเปล่ามันเลยไม่ออกอ่ะดึงว่าวเยอะเกินไงมันเลยแบบ
ถูกเลยกัน
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่ออกดีกว่ากระโปก
เพนล็อกแล้ว
หัวกะโหลก
เฮ้ยมันดูถูกมันดูถูกเกินไปเป็นการดูถูกเฮ้ยล้างเฮ้ย
บนบน
เฮ้ย
บน เอาล่างอ้าว
อ้าวแต
ล้างแต
กแตก่เปล่า
แต่
แตก
แตกแล้ว
อ๋อดึงอะไรวะ
เคไหม
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เอาดูดูดีดูดีโอเค
ตอนนี้แหละ
เอาพุ่งมาดิเอาพุ่งมาดิเอาเอาพุ่งมาทำไมเนี่ย
ลูกไฟลูกไฟลูกไฟดิ สิบ
อื
แปด
ม
เจ็ด หก
นี่ไง
อาณาเขตหน้าโอ้เฮียเฮียเฮียเอ้ย
เอาดิเอาดิเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้คลิกนี่ไงคลิกนี่ไง
โอ้
โอ้
ไอสัตว์อันตีไม่ไม่มีไอ้เฮียเอ้ยเข้ากระต่ายครับดิ
โอ้ ตีกลางละตีกลางละตีกลางละ
โอเคตี
ทีเดียวเออ
เออหู อ้าวของนี้แตกได้เรียบร้อย
สั่งมาเลยก็ได้น่ะ
เออมาไอ้นี่ไหน ไหวป่าป่าเอาตาย หนักแล้วป่าเอาไอ้เพนมาเพนมาเพนมาเพ
โอ้
อืม
นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพน
เฮ้ยนี่ก็โหหมดตี้เลย
เอาได้ตัวนี้ได้กระต่ายฟรีได้กระต่ายฟรีเอานี้ออกมาได้นี่ออกมาได้
เฮ้ยสวยอยู่
อืม
สวย
สู้ไม่ได้บอกแล้วเพนจะมาสู้
ดูดีดูดี
เมื่อกี้ร้านได้สองตัวเลยว่ะ
อะไรสานินวะ
จริงเลยนะ
คนละชั้นกัน
อืมไม่เน้นหนึ่ง พี่จะเก็บทำไมแล้วโถ่เอ้ย
เอามึงเก็บไม่ได้มึงอยู่ข้างหน้ากู
ก็พี่อ่ะเมื่อกี้กดชาร์จหนึ่ง
ก็มึงอยู่ข้างหน้ากู
เอาละ
มามา ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อ๋อสามสามตัวนะสามตัวนะถอยนะพี่นะ
เอาโดนว่ะเฮียอันนี้อันนี้โดน
กลางดีกว่าลงกลางดีกว่าถอยก็ได้
ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวดูเลยพอ
เฮ้ยช่วยด้วยมารับต่อยมารับต่อย
แตกเลย
ไม่ต้อง
รับยังไงเพมันไปแล้ว
ถอย เรียบร้อยเยี่ยวแตกเอาเพนฆ่าได้อ้าวเอาแล้ว
พี่เยี่ยวแต่
เฮ้ยพอก่อนไปรีเซ็ตก่อนไปเซ็ตก่อน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเหวอแล้วเหวอแล
กิน้
ว เหวอแล้วเหวอแล้วน้องบ้าเว้ยเหวอแล้วเหวอแล้ว
อ่ะโดนหอกอีก
อุ้ยโดนหอก
เฮ้ยไม่ต้องเข้าแล้วอ่ะจับว่าวอีก
แต่กูเจริญเราอยู่ไหน
ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นใจเย็นเราชนะได้
มึงเป็นคุยอะไรแล้ว
รอคอนเลด
จะถึงเลทป่ะเลยปัญหาใหญ่ตอนนี้กำลังสร้าง
ตีมังกรเลยเฮ้ยเราปิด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 
เอาเด้
อะไรอะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ย
เฮ้ย เป็นมาเป็นมา
เพนเพนเพนเอาเพนมารับมา
เย็น สวย
เอาเพนอ๋อ
ไอ้
ทีเดียวอะไร
เป็นไร
หยุดพอดีหยุดเดินพอดี
เพนมาทำไมวะเนี่ย
โอ้น้องทอนดิทอนเกือบตายอ่ะไม่ตั้งใจเดิน
โอ้ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ต้องตีดิเฮียนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามึงอ่ะกระต่ายเฮีย
ทอน
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเค
เป็นเฮียอะไรกระต่ายเช็ดคุย
เอายังจะดึงไปอีก
เฮ้ยเอาได้อะลองดูดิ
เคลียร์กลางว่าคลิปโอ้โหโซโล่สองตัว
อืมคุยอะไรเนี่ยกูตีแม่หมดเลยแม่เย็ดทะลึ่งนะ
ตู่สองตัว
อ๋ออ๋อ
เข้าไปดิ
อ๋ออ๋อ
ไม่เข้าแบบวะมันเข้าไปเลย
อ่ะได้ได้ได้
เนี่ย ดึงนี่เออแค่
เฮ้ยดึงสวยโอ้โหไม่
กลัวเฮียมันมันตายหมดแล้ว เอาเบียนมาไปต่อดิต่อดิต่อดิ ต่อดิเอาอ่าเมกาคิวไปเมกาคิว อ้าวจะไปคิวได้ไงวะเมกาคิวดิ มีคิวเฮียไม่ได้ฆ่ามา
หมดหมดเวลาพี่ ขอล้างไว้ขอล้างไว้
อ้าวอันตี
ใครจะมาช่วยเธอได้ やれやれだぜ。
มั่วแล้ว
เฮ้ยเมนเอาพี่เรียบร้อย
เอาอะไรอะใครบอกแหกอะครับใครนะใครบอกอะไรแหกนะ
เฮ้ยได้หมดอืม
แล้วสลิมติดไปเก้า
อะไรอะไรอะไรใครแหกอะไร
ว่าวนะว่าวนะ ว่าวหนึ่งนะว่าวหนึ่งว่าวหนึ่ง
บ้าป่ะกูตีสองทีก็ตายแล้ว
นี่
สูงสูง
ทั้งม้าทั้งไอเนี้ยกระต่ายเฮ้ยได้ไงวะเฮียโคตรโกงอ่ะ
แทงป้อมเลยแทงเลยแทงดีแทงดีแทงดีเลยวะ
อ้าวเฮียป้อมป้อมแตกไม่ใช่ป้อมแตกตัวแตก
อ่าป้อมแตกไอ้เหี้ยไม่การป้อมนะ
เอ้ยท่านผู้เจริญ
ก็นี่ไง
ป้อมไม่ดัน
เออ
เล่นเลยเล่นเลย
คีบล่างท่านผู้เจริญคีบล่าง มีเป็นเลเวลคีบเลย
อะไรวะเนี่ยกดนี่กดห้ายี่สิบสองยี่สิบห้าดาววะเนี่ยเฮ้ยใครบอกตัวกระโปงวะมึงดูซาโปกกูดิผู้ชำนาญ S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  R มึงเห็นเปล่าเอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิต่อดิ
ก้อนหายเลยว่ะ
มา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 
จะดึงมาอีกยังจะดึงมาอีก
รอมารอมา
นี่ไงเอาดิ
ตัวขาดไปสัตว์
ไปแล้ว
โอเค
ไอตัวโลมา
เฮ้ยมาอีกโอ้โห
ตาย
ดูดม้าเออดูดได้ดูดม้าไอ้เหี้ยดูดม้า
จะดึงมาอีกโอ้ดูด
ดูมา
ดูดนะดูดบ้องดูดสู
มันเป็นคุยอะไรสัตว์
กระต่ายเจ็บกระต่ายเจ็บกระต่ายมาข้างไหน
สองทีไป
ไปดีกว่า
แล้วเท่าไหร่เนี่ย
เอาว่ะมึงแอคว่ะ ต่อให้เป็นแพทได้มันก็เก่งมึงดู stack บวกยี่สิบแล้วนี่กูจะทำ
พี่ดูมาพี่อยู่นะตีมาไม่มีอันตี
stack บวกยี่สิบได้นะ เชี่ยเอ้ยจะยี่สิบแล้วว่ะ
แรงอะไร
เฮียโคตรพ่อโคตรแม่แรงอะมึงดูดิ
ตีได้ทอยแล้วป่ะสวยป่ะ
เฮียแรงชิบหาย
ตอนนี้ได้เท่าไหร่พี่
โหโคตรแรงอะยี่สิบเฮียกูขาด stack ตัวเดียวเองเนี่ย
ตอนนี้สแต็กสแต็กเท่าไหร่แล้ว
stack ครบยี่สิบแล้ว
อ๋อตัวเดียวอ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวผมดูเอามาเสิร์ฟให้
โอ้โดนอีกรู้จัง
โอ้โหตีธรรมดาขี้สามพัน เฮียโคตรแรงอะแรงจัดเลยตอนนี้คือเกิดจัด
เอา
เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟให้พี่อีกตัวหนึ่งใช่ปะ
โอ้ห้าพันเฮีย แรงเกินแรงเกิน นี่ damage โดน nerf ปะเนี่ย
เดี๋ยวดูมาเสิร์ฟให้
damage โดน nerf ปะเนี่ย โอ้โหเฮียโคตรแรงอ่ะมาเฮ้ยนะมามา
ดูดป้องดูดโจ
สับเพนหน่อยดิ
ดึง
อืมไม่เอาถึงติดก็ติดที่โลดิ
รวบ
มึงนี่แหละโตโร่อะไรมาลองของหน่อยดิโตโร่ลองของหน่อยดิโตโร่ลองของหน่อยโอ้โหตายเลย ยี่นี่มาดิมาดิมาดิลองของหน่อยดิลองของหน่อยดิ
กลางเลยเนี่ยกลางอาณาเขตอะไรวะเนี่ย
ตายโตโร่ก็ตาย
สโลได้ไหมสโลได้ไหมสโลแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตอนนี้อยู่ลูกจิ๊ดในกำมือเอ้ย
เอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนไอ้เฮียนี่ก็ได้ไอ้เฮียนี่ก็ได้กูได้หมดอะตอนเนี้ย กูได้หมดกูได้หมดเฮียดูดีตีสองทีตายสองทีตาย
ได้หมดถ้าหมดชื่น
ไปไปไปอีกป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่ง
กูได้หมดมึงมาเลย บอกตัวกระโปงเหรอนี่ยี่ห้าดาวนะ
แล้วได้มาแล้ว เมียนตีเมียนตีไม่ต้องกลัวม้าไม่ต้องกลัวเกม
ยี่ห้าดาวเนี่ยเอาโดนหอก บ้านนี้บ้านนี้ อือ
สวยจากป้อมสามป้อม
อือ
ต้องดาร์กดาร์กครับ
ไปตี dark ไปตี dark ด้วยตี dark ดูดบ้องดูดจู
ต้องเอาดาต้องทรมานถึงที่สุด
โอ้ยพี่นนท์อยู่คนเดียวได้แล้วสบายแล้ว
อือสี่พันหก
มา
ตัวโลสองทีสามทีอะไรถ้าโดนสับนะ
หนึ่งห้างได้เลยใช่ไหมพี่นนท์
มันมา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 
เฮ้ยเพนดึงเพนมาดึงเพนมา
เนี่ยมาเลย
โดนหอกโดนหอกลองกินนู้
มันก็มาเดี๋ยวเฮียกลัวไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิซี่กิซี่
เอ้ยคุกกี้
อ้าวอ้าวเฮ้ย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  ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เอ้ยทำไมตรงนี้
โอ้ ยเฮียเบนโดนทีเดียว ตัวโลรอดิไอ้เฮียตัวสองที อ๋อยี่สิบห้าแล้วไอ้เหี้ย stack ยี่สิบ kill
โอ้ โดนไก่สโลกระแตกโดนสโลโดนสโลสวย
เฮีย ยี่สิบ kill โดนกูหัวไปยี่สิบ
เฮ้ย
kill
ดูดป้องดูดโจ
เต้นหน่อยดิ
ดูดป้องดูดโจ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  ปุ่ง
โตโร่โดนสองทีตายเมื่อกี้เลือดเลือดลดไปเยอะอยู่ เลือดลดไปประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ สองทีตายเลย ฟึ่มฟึ่มปั๊มตายเฮียแรงมากแรงไปฮะบ่าว มึงตึงไปฮะบ่าว
ทำไมได้เหรียญเมลสปอร์ตวะเนี่ย ฮะ เล่นเมดได้เหรียญเมลสปอร์ต
เฮียกูนึกว่าอยู่ tier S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  อ่า ก่อนทดสอบ โอ้โหโคตรว้าวซ่ายี่สิบ ตายสามช่วยห้าเฮีย ครับพอนอน